เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
Conversation ที่ 4 ค่ะ Conversation 4 Situation: Mary is talking to Tom before class. Mary: Tom, I've got diarrhea. Tom: Go and get some sports drinks with electrolytes. Mary: It will help rehydrate you and settle your stomach. Mary: Really? You seem to know what's best for me. Tom: No problem. Also, stick to bland food for a while and get plenty of rest. Mary: Maybe I'll stay home tomorrow. Tom: Don't forget we have to finish that report tomorrow. Mary: In that case. Tom: Okay, see you then. โอ้ conversation นี้ยาวมากเลย ไม่เป็นไร เรามาทำพร้อมๆกัน Situation บอกว่า Mary เนี่ย is talking to Tom before class. Mary กำลังทำอะไรอยู่ กำลัง talking คุยกับทอมอยู่นะคะ ก่อนเข้าเรียนก่อนเรียน Mary ก็บอกว่าอะไร Tom, I've got diarrhea. ฉันมีอะไร ฉันเป็น diarrhea คือท้องเสียนั่นเอง ท้องเสียนะ แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วทอมก็บอก go and get some sport drinks ไปอะไร ไปแล้วก็ไปเอา get ก็คือไปเอาไปซื้อ sport drinks นะคะ ไปกิน sport drinks ก็คือ sport กีฬาใช่ไหม drinks ก็คือเครื่องดื่มกีฬานะคะ with electrolytes electrolyte นี่ก็คือคล้ายเกลือแร่นั่นเอง เขาบอกให้ไปกินเกลือแร่ซะ ดังนั้นแมรี่เนี่ย ควรถามอะไรทอม ทอมก็เลยบอกให้ไปกินเกลือแร่ มาดูกัน ข้อ 13 choice ข้อแรกเขาบอก What do you think I should do? ก็คือเธอคิดว่าฉันเนี่ยควรจะทำอะไรดี should do ข้อ 2 Would you believe me? เธอจะ believe เนี่ยเชื่อฉันไหม เป็น verb แยกมา believable believable แปลว่าน่าเชื่อถือนั่นเอง เป็น adjective ตรงข้ามกับอะไร unbelievable ไม่น่าเชื่อถือเลย ส่วนคำนามของ believe ก็คือ belief เป็นคำนามแปลว่าความเชื่อนั่นเองค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเธอจะเชื่อใช่ไหม ข้อ 3 mind if I do something mind ก็คือรังเกียจไหมรังเกียจไหมถ้าฉันจะทำบางสิ่งบางอย่าง ข้อ 4 since when คือตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ไหม ทอมเนี่ยเขาให้คำแนะนำก็คือไปซื้อน้ำกับน้ำเครื่องดื่มกีฬาที่เกี่ยวกับที่มีเกลือแร่ใช่ไหม ดังนั้นแมรี่ควรจะถามทอมอะไร คือถามคำแนะนำว่าเขาควรจะทำยังไง ข้อนี้มีถามคำแนะนำอยู่ข้อเดียวก็คือ What do you think I should do? เธอคิดว่าฉันเนี่ยควรจะทำอะไร ทำอะไรดี ดังนั้นตอบข้อแรกค่ะ แล้วทอมก็เลยบอกอะไรไง ว่าไปกินน้ำที่มีเกลือแร่ซะ ใช่ไหม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว